ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็มี random คลิปมาให้นะคะ ไม่ใช่การเลือกไพ่นะคะ เป็นการสื่อสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกอะไรกับคุณให้กับคุณเนาะ โอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ สามารถดูได้ทุกเพศ แล้วก็สามารถดูได้ทุกวัยนะคะ ไม่จำกัดเลย แล้วก็ไม่จำกัดเวลาด้วยนะ ใครก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเห็นคลิปนี้ในเวลาไหนนะคะ ก็สามารถที่จะดูได้เลยนะ โอเคค่ะ คำทำนายนะคะออกมาตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเท่านั้น ไม่ได้เป็นไปเพื่อการตัดสินใครหรือตัดสินว่าอะไรดีอะไรไม่ดี อะไรถูกต้องอะไรเหมาะสมอะไรสมควรและสิ่งที่เป็นในนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่การเป็นอย่างนั้นนะคะ นี่เป็นเพียงแค่คำแนะนำคำแนะนำหนึ่งนะคะ หรือเป็นเพียงสิ่งสิ่งหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อออกมาตามความเป็นจริง ที่มันจำเป็นจะต้องเกิดขึ้น และไม่สามารถหลีกหนีได้ แต่คนแต่ละคนนะคะ สามารถที่จะจัดการกับมันได้และเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเองได้ เวลาที่คุณเจอเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ โอเคค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็เป็นเพียงแค่ความเชื่อความเชื่อหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ได้หมายความว่าความเชื่อนี้ดีที่สุดหรือความเชื่อไหนเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่เหมาะสมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นไปเพื่อการที่บอกกล่าวความจริงเท่านั้น ไม่ได้เป็นการตัดสินใดๆในเรื่องใดๆเลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่โดยที่ไม่ติดดวงต่อกันทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาเท่านั้นนะคะ ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณว่า Five of Swords Reverse ค่ะ แล้วก็ เอ่อ The Death นะคะ แล้วก็ The Star Reverse ค่ะ ไพ่ Yes นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่จบสิ้นลงไปแล้วนะคะสำหรับคนบางคนนะคะ แต่คุณก็ยังเลือกที่จะทนอยู่กับมันต่อไปเนาะ คุณนะคะกำลังจะเจอกับวัฏจักรเดิมๆ ซ้ำๆซากๆนะ ปัญหาเดิมซ้ำๆซากๆ ไม่เปลี่ยนไปเลยนะคะ เป็นเพราะว่าคุณไม่รู้วิธีว่าคุณควรจะจัดการกับมันยังไง แล้วคุณก็ไม่เลือกที่จะออกมานะคะ ถึงแม้ว่ามันจะจบลงไปแล้วก็ตามนะ คุณก็ยังเลือกที่จะยืนอยู่ คุณก็ยังเลือกที่จะอยู่กับความเจ็บปวดนั้นนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถที่จะเป็นไปได้แล้วก็ตาม นะคะ อันนี้สำหรับคนที่กำลังอยู่กับความรักเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ ความเจ็บปวดซ้ำๆซากๆนะคะ และไม่ยอมลืมตาที่จะเดินออกมาสักที เนาะ คุณเหมือนคุณรอความหวัง คุณต้องการความหวัง คุณต้องการที่จะทำมันให้สำเร็จนะคะ เพื่อที่ คุณจะได้รับความชื่นชมจากคนรอบตัวคุณว่ามันสำเร็จ ว่ามันใช่ ว่าคุณเป็นคนดี ว่าคุณเป็นคนเก่ง แต่ในความจริงแล้วว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่คุณกำลังจมอยู่กับมันนะคะ มันไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตคุณเลย และมันไม่ใช่สิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อที่จะทำมันด้วยซ้ำ แล้วมันไม่คู่ควรกับชีวิตคุณด้วยซ้ำ มันเป็นเพียงแค่บทเรียนบทเรียนหนึ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ เพื่อก้าวผ่าน และเรียนรู้เพื่อที่จะไปสู่สิ่งที่ดีกว่า แล้วสิ่งที่เป็นตัวคุณจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่อะอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเจ็บปวดเกินไป และอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะถอยออกมา แต่คุณไม่รู้ว่าจะถอยออกมาดีไหมนะคะคำตอบออกมาชัดเจนเลยนะคะ จะ say yes นะคะ ออกมาเลยค่ะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่คู่ควรกับคุณ หรือมันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่แล้วมันไม่ได้จริงๆอะ มันพยายามทุกทางแล้วนะคะ คุณต้องพยายามทุกทางแล้วจริงๆ แล้วมันไม่ใช่อ่ะ นั่นแหละค่ะ นี่คือ คนส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาดูคลิปนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณกำลังจมอยู่กับสิ่งที่จบไปแล้ว และคุณกำลังรอความคาดหวังแต่มันไม่มีหวังในนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเลยว่ามันไม่ใช่ตัวคุณ และมันไม่ใช่สิ่งที่คุณควรจะเป็น หรือมันไม่ใช่สิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ ในเรื่องทั้งเรื่องของความรัก แล้วก็ในเรื่องของการงานการเงินตัวตนจิตวิญญาณของคุณ คุณไม่ได้เป็นตัวตนของคุณเลยด้วยซ้ำ คุณ คุณแบบ คุณใช้ชีวิตเป็นคนอื่นมาโดยตลอด แม้กระทั่งในตอนเนี้ย ในวินาทีเนี้ยค่ะ คุณไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองเลย คุณบางคนน่ะเป็น empath empath คือบุคคลที่สามารถสัมผัสพลังงานคนอื่นได้ แล้วคุณลืมไปว่าตัวคุณน่ะ เป็นอีกคนนึงนะคะ ที่ต้องการการดูแลและการได้รับความรักเช่นกัน กลับมารักตัวเองบ้างนะคะ เพราะคุณบางคนเป็น empath ที่สามารถที่จะแยกแยะพลังงานของตัวเองกับคนอื่นได้ นะคะ คุณรู้อยู่แล้วสัญชาตญาณของคุณมันดีมากๆ ตัวตนของคุณอยากทำอะไรอยากได้อะไรคุณมีอยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้วคุณทำในสิ่งนั้นค่ะ จะ say yes นะคะ ทำในสิ่งนั้น แต่คุณบางคนที่เป็น empath แต่คุณไม่รู้ตัวว่าคุณเป็น empath เนี่ย คุณจำเป็นนะคะ ที่คุณจะต้องออกมาจากสถานการณ์ที่ toxic แล้วมาดูแลจิตใจตัวเอง และเข้าถึงตัวเองให้เยอะ เข้าถึงตัวเองให้มาก รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร รู้เป้าหมายของการเกิดมาของตัวของคุณเอง แล้วคุณนะคะ จะสามารถเป็นตัวของคุณที่เป็นตัวคุณในรูปแบบที่มีความสุขที่สุดโดยที่ ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร หรือไม่จำเป็นต้องได้รับคำชมจากคนรอบตัว เพราะความเก่งที่แท้จริงของคุณ เพราะความเป็นตัวของคุณเอง ถ้าคุณยอมรับในตัวเองได้ ในสิ่งที่คุณมี ในสิ่งที่คุณเป็นได้ คนอื่นเขาก็จะยอมรับตัวคุณในรูปแบบที่เป็นตัวคุณค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วว่า คุณอยู่ในจุดที่ไม่ใช่ออกมาเถอะค่ะ อยู่กับคนที่ไม่ใช่ออกมาเถอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันจบแล้วนะเวรกรรมระหว่างคุณกับเขามันหมดลงแล้วมันจบลงแล้วมันสิ้นสุดแล้ว นะคะมันสิ้นสุดแล้วสถานการณ์นี้มันจำเป็นที่จะต้องจบแล้วแล้วคุณจำเป็นที่จะต้อง move on แล้ว เนาะ โอเคนะคะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของการยืนยันนะคะว่าสิ่งที่คุณรู้สึกสิ่งที่คุณคิดนะคะคุณควรจะไปต่อกับมันไหมหรือคุณควรจะทำยังไงกับมันนะคะไพ่ออกมานะคะ ว่า อะไรที่ไม่ดีอย่าไปทนมัน นะคะอะไรที่ไม่ใช่อย่าไปทนแต่กับคุณบางคนนะคะที่ยังไม่ได้ถึงจุดสุดอะยังไม่ได้ถึงจุดที่แบบที่มันจบอะ มันจะมีคนสองสองแบบนะคะที่มาฟังอยู่ในสถานการณ์ที่จบไปแล้วนะคะกับสถานการณ์ที่ยังไม่เริ่มต้นหรือสถานการณ์ที่แบบ มันยังไม่จบอะ ถ้ามันยังไม่จบนะคะก็ขอให้คุณนะคะ อยู่ต่อไฟต่อสู้ต่อ นะคะถ้ามันยังไม่จบ นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าแบบ ว่าสถานการณ์เนี้ยมันยังไม่จบอะไฟต่อไปค่ะ ถึงแม้ว่ามันไม่มีหวังก็ตามไฟต่อไป นะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ บางคนน่ะ กะวนกลับมาเจอกันเพื่อที่จะให้รู้ว่ามันไม่ใช่จริงๆบางคนวนกลับมาเจอกันเพื่อที่จะเติบโตไปด้วยกันและอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตบางคนวนกลับมาเจอกันเพื่อที่จะมาสิ้นสุดเวรกรรมของกันและกัน นะคะเพราะฉะนั้นแล้วการวนกลับมาเจอกันอ่ะมันไม่ได้หมายความว่า มันจะไปต่อด้วยกันได้เสมอไป เนาะ นะคะมันมันยังมีจุดบางสิ่งบางอย่างที่แบบ ที่มันต้องจบอ่ะมันเหมือนตอนนี้ค่ะคุณเดินเป็นวงกลมอ่ะเหมือนคุณ move on แต่คุณ move on เป็นเป็นวงกลม เหมือนคุณจะไปได้แล้วอ่ะแต่คุณก็ยังรู้สึกติดค้างติดค้างกับความรู้สึกที่มันดีติดค้างกับความรู้สึกที่ รู้สึกว่ามันเป็นบุญคุณอ่ะรู้สึกว่าแบบเขาดีกับเรารู้สึกว่าต้องทดแทนแต่ความจริงแล้วการทดแทนบางสิ่งบางอย่างนะคะมันได้จบสิ้นแล้วหมดสิ้นไปแล้ว แต่กับคนบางคนอ่ะ มันยังไม่จบมันยังไม่หมดสิ้นคุณอาจจำเป็นที่จะต้องชดใช้กันต่อไปนะคะมันมีสองแบบนะในกลุ่มกลุ่มนี้ก็ขอให้คุณใช้สติแล้วก็วิจารณญาณให้ดีนะคะว่า คุณอยู่ในสถานการณ์แบบไหนแล้วมันจบหรือไม่จบนะคะเพราะว่ามันเป็น energy โดยรวมนะคะพลังงานโดยรวมนะมันมีทุกแบบคนที่เข้ามาดูอ่ะมันจะมีทั้งจบแล้วแล้วก็ยังไม่จบ มันไม่ได้อ่านมันไม่ได้อ่านมั่วมันไม่ได้หวานมั่วนะคะแต่ว่ามันมีคนสองแบบเข้ามาดูจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันจำเป็นที่จะต้องอ่านอ่านในรูปแบบที่มันเป็นไปให้ได้มากที่สุด นะคะ โอเค ก็ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณ อย่าเพิ่งเชื่ออะไรเพราะแนนพูด ให้เชื่อเพราะคุณได้พิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองมาแล้ว และคุณได้มองเห็นด้วยตัวของคุณเองมาแล้ว และคุณได้เข้าถึงเรียนรู้และเข้าใจด้วยตัวของคุณเองแล้ว เท่านั้นนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อแนน อย่าเพิ่งเชื่อคนอื่น เชื่อตัวเองให้ได้มากที่สุด เข้าถึงตัวเองให้ได้มากที่สุด หาเป้าหมายตัวเองให้เจอนะคะ เพราะคนที่ได้มาเจอคลิปนี้มีเป้าหมายลงมาเกิด แล้วทุกคนเกิดมาค่ะ มีเป้าหมายมีหน้าที่เป็นของตัวเองนะ เกิดมาทุกคนมีเป้าหมายมีหน้าที่เป็นของตัวเอง ถึงแม้ว่าคุณอาจจะยังไม่เจอในตอนนี้ เป้าหมายนะคะ เป้าหมายในชีวิตเนี่ย มันจะเป็นได้ทั้งการเรียนรู้ในบนโลกใบนี้ก็คือเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต แบบไหนก็ได้ อะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ มีความสุขกับอะไรก็ได้ ก็ไม่แปลก แล้วก็ไม่ผิด แล้วคนบางคนเกิดมาเพื่อที่จะรู้สึกว่าแบบ อืม เกิดมาก็นี่ไงความสบาย เกิดมาแล้วแบบตื่นมาได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วหลับไปกับมัน มันก็ไม่ผิด เพราะนั่นก็เป็นพันธสัญญาที่คุณลงมาเกิดเพื่อรู้นะคะ เพื่อเรียนรู้กับสิ่งต่างๆเหล่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่จำเป็นว่าคุณเกิดมาแล้วคุณจะแบบต้องเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นตำรวจทหารเป็นอาชีพที่ทุกคนใฝ่ฝันน่ะ มันไม่จำเป็นนะคะ คนบางคนเกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้ในรูปแบบของเป็นได้ทุกอย่าง อะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่ากดดันตัวเอง อย่ากดดันตัวเองนะคะ ทำอะไรแล้วมีความสุขทำไปเลย เป็นตัวเองให้เต็มที่เลย ถึงแม้ว่าใครจะมองยังไง หรือใครจะพูดยังไงอะ แต่ตัวคุณรู้ดีอยู่แล้วว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร คุณเกิดมาเพื่อทำอะไร แล้วคุณเกิดมาเพื่อที่จะเป็นแบบไหน อย่าเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร หรืออย่าเอาความคิดใครมาใส่ตัวเอง จนลืมไปว่าตัวเองเกิดมาก็มีหัวใจของตัวเองเหมือนกัน มีหน้าที่ของตัวเองเหมือนกัน แล้วมีความรักของตัวเองที่จะต้องรับผิดชอบตัวเองเช่นกัน ปล่อยให้เขารับผิดชอบชีวิตของตัวเองไป แล้วเราก็รับผิดชอบความรู้สึกของเรา นะคะ ใครมองเรามันเป็นสิทธิ์ของเขา มันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นชีวิตของเขาที่เขาจะรู้สึกยังไง จะทำอะไรก็ได้ แล้วเรามองเขายังไง นั่นเป็นความรับผิดชอบของเราที่เราจะต้องรับผิดชอบ และนั่นแหละค่ะเป็นกรรมของเราที่เราจะต้องเรียนรู้และอยู่กับมัน เพราะฉะนั้นแล้วว่าใครมองเราเป็นยังไงช่างเขาค่ะ แต่เราต้องมองเขาในทิศทางไหน ก็ในมองในทิศทางที่คุณสามารถที่จะรับได้ ว่าถ้าคุณมองเขายังไง คุณจะต้องรับผลตรงนั้นกลับมา นั่นน่ะ แค่นั้นเองก็แค่รับได้หรือรับไม่ได้ แต่คุณจะหนีมันไม่ได้ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่คุณทำไปแล้ว คุณจะต้องรับ แล้วก็ต้องรับให้ได้ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบมันก็ตาม นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้ระวังความรู้สึกและความนึกคิดและการกระทำของคุณให้ดีนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่อยากจะบอกกับคุณที่เห็นคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะแนนก็ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe แล้วก็ ทุกๆการติดตามมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ติดตามมาโดยตลอด แล้วก็เปิดฟังมาทุกคลิปเลยนะคะ ไม่ว่ามันจะเกี่ยวหรือมันไม่เกี่ยวยังไงกับคุณคุณก็ยังเลือกที่จะฟังอยู่ดี นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ support กันแล้วอยู่ด้วยกันมาโดยตลอดนะคะ แต่ในทุกๆคลิปนะคะแนนจะต้องบอกก่อนว่า energy และพลังงานทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ มันเป็นพลังงานของ คนที่เข้ามาดู มันเป็นพลังงานของทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ขอให้แยกแยะ แล้วก็มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณบางคน แล้วมันก็อาจไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณบางคน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณทุกอย่าง ขอให้ใช้สติดีๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะนันก็ขอลาไปก่อนแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกอย่างขอบคุณขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย